สาวขึ้นมาเราต้องดูแลพ่อแม่ ของเราพ่อแม่ของเราอายุมากแล้วแม้จะเดินจะเหินไปไหนก็ลำบากเราเป็นลูกคนกตัญญู คนกตัญญูต่อพ่อแม่ของเรา เพราะเขายังบอกว่าพ่อแม่เป็นของของบุญคุณประเสริฐไป เหนือดินน้ำลมไฟในจักรวาลของเราต่างกตัญญูรู้พระคุณของบิดาและมารดาเราต้องดูแลพ่อแม่ของเรา ยามท่านเฒ่าแก่ชรา เขายังบอกจากแม่ศรีเรือนดูแม่ศรีเรือนคนอะไรเป็นแม่ศรีเรือนแน่ๆ เขาบอกว่ามีสลึงขึ้นบรรจงให้ครบบาทอย่าให้ขาดเงินทองของประสงค์จะให้เกินขาดทองทองประสงค์มีร้อยใช้น้อยค่อยบรรจงอย่าใจลงให้มากจะยากตาม ไม่ควรซื้อก็อย่าไปไปวิไลซื้อให้เป็นมื้อเป็นคาทั้งข้าวหวานท่านพ่อแม่แก่เฒ่าชราการจงเลี้ยงท่านให้ดูแลอย่างดีอย่าให้ท่านหมด
นะนะ
ประทบใจนะเราต้องดูแลพ่อแม่ของเราเป็นพระประเสริฐเขาบอกให้ทำบุญ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงลลิตาพิลา
ทำบุญด้วยข้าว
ชื่อเล่นชื่อน้องข้าวหอมอายุเก้าปี
ข้าวก็จะไม่ขาดหม้อ
อยู่โรงเรียนอนุบาลจุลพันธ์
ทำบุญด้วยกระตังกระตังก็จะไม่ขาดกระเป๋า
วันนี้น้องข้าวหอมจะมาแนะนำของดีบ้านผู้ใหญ่
ทำบุญด้วยทอง ทองก็จะไม่ขาดคอ
ผู้ใหญ่ของเราได้ขุดค้นพบวัตถุโบราณ
นะพี่น้อง ทำบุญด้วย
หินศิลาจารึกค่ะ
กับพ่อแม่ ทำบุญกับพ่อแม่
และพ่อแม่พี่น้อง
พูดหลังครับนะไปทางไหนก็ไปกินตลอด อยู่กับปู่ท้าวเวสสุวรรณไม่ต้องกลัว นะอันนี้แน่นอนเลยนะเขาบอกให้ทำบุญอะไรก็จะได้อย่างนั้น
อาจอาจอาจไปลงช่องอาจไปลงช่อง
มันทำบุญ ทำทานเอาไว้เถิดท่านพี่น้องอย่าได้ชะตาครับ
พก มา
ครับ
พระอาจารย์ชวน พระอาจารย์กบชวน
นั่นก็จะว่าบุญ รถมอเตอร์ไซค์มันมีมอเตอร์ไซค์บุญบุญนะมีมอเตอร์ไซค์บุญมอเตอร์ไซค์บาปนะพี่น้องเลยเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยซาโพซามาโอ้ไม่ตกใจเลย อาจารย์เราไม่ตกใจแสดงว่าการปฏิบัติดีอ่ะไม่มีการตกใจ แต่ถ้าเป็นคนมาตกใจเนี่ยคำว่าเวสาพุทธาเอาตกใจ อ่านนมัสการเด้อวันนี้ ครูบามาจากไหนนอนนี่นอ จำไม่ได้เคยเห็นหน้าอยู่ยิ้มเยี่ยมเยี่ยมเนี่ย
วัดป่าสูงเนิน
โอ้นั่นจะว่าแล้วอยู่ใกล้ๆเอง โอ้อยู่ใกล้ท้าวเวสสุวรรณไฟดับอีกเกือบสองทีแล้วนี่ ผมเห็นสระมาอะไรก็นับทันที อ่ะแรงเลยไม่แรงเนี่ยร้องร้องเปิดเล่นแต่แรงกว่านี้อีก พวกนี้แหละ เฮ้ยซาพูดซา ตกใจ อาจจะกลับนะนี่เนี่ยพี่น้องเราจะกลับนะนี่อาก่อนจะไปใกล้จะกลับก็แวะไปอุดหนุนแม่ค้าฉันเบิ้งนุ่นก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ววะ มอเตอร์ไซค์บุญมอเตอร์ไซค์บาปนะพี่น้องเลยเห็นไหมเนี่ย เอ๊ะทราบโอ้ทราบโอ้ไม่ตกใจเลย อาจารย์เราไม่ตกใจแสดงว่าการปฏิบัติดีอ่ะไม่มีการตกใจ แต่ถ้าเป็นคนมาตกใจเนี่ยคำว่าเวสาพุทธาเอาตกใจ อ่านนมัสการเด้อวันนี้ ครูบามาจากไหนนอนนี่นอ จำไม่ได้เคยเห็นหน้าอยู่ยิ้มเยี่ยมเยี่ยมเนี่ย
วัดป่าสูงเนิน
โอ้นั่นจะว่าแล้วอยู่ใกล้ๆเอง โอ้อยู่ใกล้ท้าวเวสสุวรรณไฟดับอีกเจ็ดสองทีแล้วนี่ พอเวสะมาอะไรก็ดับทันที อ่ะแรงเลยไม่แรงเนี่ยร้องร้องเปิดเล่นกับแรงกว่านี้อีก พวกนี้เนี่ย เฮ้ยสาผู้สา ตกใจ อาจจะกลับนะนี่เนี่ยพี่น้องเราจะกลับนะนี่อาก่อนจะไปใกล้จะกลับก็แวะไปอุดหนุนแม่ค้าฉันเบิ้ง